สวัสดีครับ หลังจากวันหยุดใกล้จะหมดลงนะครับ หลายท่านก็คงกำลังจะติดลมใช่ไหม แต่ไม่เป็นไรให้กำลังใจนะครับ ก่อนที่จะไปทำงานหาเงินนะครับ มาเรียนรู้วิธีวิธีหนึ่งที่จะเก็บเงินไว้ในบัญชีก่อนนะครับ ไม่เช่นนั้นถ้าท่านไม่รู้คลิปคลิปนี้อาจจะเสียใจก็ได้ ดูสักสี่ห้านาทีไม่เกินนั้น แล้วเอาไปเป็นเรื่องเล่าได้ เอาไปเตือนกันได้แชร์กันได้นะครับ เรื่องแรกก่อนเรื่องใกล้ตัวเลยนะครับ ทุกคนมีแน่นอนมือถือ ท่านอาจจะได้เจอข้อความลักษณะ มันคงจะเห็นไม่ชัดนะครับ แต่ผมจะอ่านให้ฟังว่า ข้อความที่ขึ้นมาจะเขียนว่า Lucky Running นะครับ ซึ่งเรียบร้อยแล้วก็จะบอกว่ารายได้เดิน สามร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ ยอดเงินในบัญชี ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท เสร็จแล้วจะมีว่าข้อความเขียนไว้ว่าอย่างนี้นะครับ อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ ถอนเข้าบัญชีของคุณ แน่นอนเลยผมเห็นเมสเสจผมเห็นข้อความอย่างนี้ตอนแรกผมก็ว่าวันนี้ ลาภลอยแล้วนะครับ มีเงิน ห้าหมื่น บาทโอนเข้าบัญชีแน่นอน แต่มาดูว่ามาเช็คกับตัวเองเลย แวบแรกที่เห็นก็คือเกิดความพึงพอใจแล้ว โชคดีงานนี้มีเงินได้แน่นอน ห้าหมื่น บาทนะครับ แต่คิดไปเอ๊ะมันเป็นเงินอะไรนะ เงินค่าคอนเทนต์ เงินค่ายูทูบเบอร์ก็ไม่น่าจะใช่ เพราะช่วงเวลานี้ไม่ใช่การโอนเงินของยูทูบเบอร์นะครับไม่ใช่แน่นอน เป็นเงินตกลงงานอย่างอื่น เงินค่าวิชาชีพอย่างอื่น ที่เราคุยกันก็ไม่มีที่จะต้องโอนเข้ามาในจำนวนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าสิ่งที่คิดได้อ๋อ มันต้องเป็นการหลอกให้เปิดประตูบ้านของมิจฉาชีพ เพราะว่าข้อความถัดไปก็คือการใช้คำว่าเนี่ยแถบสีข้างล่างนี่นะครับ ที่ผมปลายมือผมเนี่ยเขียนว่าติดตั้ง นั่นหมายความว่าเขากำลังล่อเราด้วยตัวเลขว่าเรากำลังจะได้รายได้จากอะไร แล้วเขาให้เราติดตั้งอะไรลงไป หมายความว่าถ้าผมกดติดตั้งลงไปตั้งนะครับ แน่นอนว่าผมกำลังเปิดประตูบ้านให้กับมิจฉาชีพ นะ ผมกำลังเปิดประตูบ้านให้กับมิจฉาชีพ แล้วมิจฉาชีพก็เข้าไปในบ้านผมจะทำอะไรแล้วแต่แล้วคราวนี้มัดมือผมนะไขว้หลัง หรือว่าจะไปล้วงเอาอะไรของผมเยอะแยะ ในนั้นก็ได้ ถูกไหม แม้กระทั่งเงินในบัญชีของผมก็อาจจะเกลี้ยงได้ ถ้าผมติดตั้ง เพราะฉะนั้นผมจึงบอกกับแฟนเพจว่าอย่าได้กดกดติดตั้งนะครับ อย่าได้กดติดตั้งนะครับ ปล่อยมันไว้ลบมันออก แล้วก็ delete มันไปนะครับ ข้ามมันไป เพราะเราเช็คอยู่แล้วว่าเราไม่มีเงินที่จะเข้ามาในระบบอย่างนั้น ทุกวันนี้ที่เป็นข่าวที่อยู่ในกระแสก็คือการทำเรียวนะครับ ซึ่งเขามีวิธีการโอนเงินที่ถูกต้องชัดเจนอยู่แล้ว ถ้าเรามีสิทธิ์ได้ เหมือนยูทูบเบอร์น่ะที่ผมเมื่อที่ผมทำช่อง YouTube เนี่ยผมก็มีรายได้จากช่อง YouTube ซึ่งมีกระบวนการที่เข้าบัญชีอยู่แล้วนะครับ ไอ้นั้นไม่ต้องห่วงไม่มีการยืนยันอย่างนี้ เพราะฉะนั้นท่านอย่าได้กดยืนยัน ถ้าท่านกดยืนยันหมายความว่า ท่านกำลังเปิดประตูบ้านให้กับมิจฉาชีพ เขาจะไปเอาเงินในบัญชีของท่านออกเกลี้ยงเลย เพราะฉะนั้นการทำงานหลังจากวันหยุดแล้ว รักษาเงินไว้ในบัญชีโดยวิธีการไม่กดยืนยัน หรือติดตั้งแอปที่มันมาลักษณะอย่างนี้นะครับ เตือนกันไว้แชร์กันดูนะแชร์กันออกไปให้รู้กันทั่วกันนะครับ แล้วอีกอันนึงนะครับ นี่ อันนี้คือบิลเรียกเก็บค่าไฟการไฟฟ้า เพราะฉะนั้น ท่านจะสังเกตไหมถ้าการไฟฟ้าส่งให้ท่าน จะเป็นอย่างเงี้ยด้านหน้าด้านหลังก็คือไม่มีอะไรแล้วนะ มีแค่บิลกับใบเสร็จ เพราะทุกวันเนี่ยเขาจะมาติดไว้ที่หน้าบ้าน ต่างจังหวัดก็เหมือนกันติดไว้ที่หน้าบ้าน โดยไม่มีเจ้าหน้าที่มาเก็บเหมือนเมื่อก่อนละนะครับเขาใช้วิธีการนี้ มันก็เลยกลายเป็นช่องหนึ่งที่ให้มิจฉาชีพเอากระดาษของมิจฉาชีพอย่างเงี้ย มีข้อความลักษณะที่อันนี้ไม่ใช่กระดาษที่ข้อความของมิจฉาชีพนะ สมมุติให้ฟัง ให้ดูเป็นตัวอย่าง นะครับ เขาก็เอามาแปะ อ่าเอามาแปะ ในใบเสร็จของการไฟฟ้าที่อยู่หน้าบ้านคุณ เขาก็เอามาปั๊บ แล้วก็แม็กเข้าไปชับนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ด้านล่างเนี่ยจะมีข้อความเชิญชวนให้เราตรวจสอบว่าค่าไฟเรามีจำนวนเท่านั้นเท่านี้จริงไหม นะ แล้วให้เราสแกน คิว อาร์ code ดูได้ ตรงนี้นะเขาจะชี้มาเลยว่า สแกนดูจากตรงนี้เป็น คิว อาร์ code นั่นหมายความว่าถ้าเราสแกนปุ๊บก็เหมือนเราเปิดประตูบ้านให้กับโจรเหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรทำอย่างยิ่งคือ อย่าใช้เทคโนโลยีที่อยู่ในมือของเราเปิดประตูบ้านให้กับโจร ให้เข้ามาในระบบของเราในระบบคอมพิวเตอร์ของเราในระบบบัญชีธนาคารของเรามาล้วง ทุกอย่างจากเราโดยการที่เราสแกนไปแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านจะสแกนท่านจะสแกนจากตรงไหน จะตรวจสอบจากตรงไหนตรงนี้ครับอันนี้คือใบเสร็จเนี่ยใบเสร็จใบแจ้งค่าไฟเนี่ยมันจะมี คิว อาร์ code อยู่ตรงนี้เห็นไหมตรงเนี้ยเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะสแกนสแกนจากตรงนี้ อันเนี้ยไม่ใช่เปิดประตูให้กับ มิจฉาชีพครับ แต่เรากำลังไปเปิดประตูเข้าไปในการไฟฟ้าเพื่อไปตรวจสอบข้อมูลส่วนตัวของเรา ฝากกันไว้ ชอบแชร์นะครับ เป็นประโยชน์เอาไปเป็นเรื่องเล่ากันได้ เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ